หลังจากที่บริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียประกาศว่าทางบริษัทจะยังคงปิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมวันต่อไปโดยไม่มีกำหนดทั้งนี้ก๊าซพร้อมแถลงว่าทางบริษัทจำเป็นต้องปิดท่อส่งก๊าซดังกล่าวเนื่องจากพบการรั่วไหลของน้ำมันที่กังหันหลักของสถานีคอมเพรสเซอร์ปอโตวายาใกล้กับนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก๊าซพร้อมระบุว่ากังหันดังกล่าวไม่สามารถเปิดใช้งานได้อย่างปลอดภัยหากไม่มีการซ่อมแซมรอยรั่วซึมของน้ำมันนอกจากนี้ก๊าซพร้อมไม่ได้ให้กรอบเวลาว่าบริษัทจะกลับมาเปิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมวันได้อีกเมื่อใดโดยท่อส่งดังกล่าวจะส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังเยอรมนีขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเยอรมนีจะใช้เงินอย่างน้อย หกสิบห้าพันล้านยูโรหรือ หกสิบสี่จุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์เพื่อปกป้องลูกค้าและธุรกิจจากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลกล่าวสองวันหลังจากรัสเซียประกาศว่าจะระงับการส่งมอบก๊าซบางส่วนอย่างไม่มีกำหนดมาตรการดังกล่าวซึ่งตกลงกันหลังจากการเจรจา ยี่สิบสอง ชั่วโมงระหว่างสามพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งรวมถึงการปรับขึ้นค่าสวัสดิการและเงินอุดหนุนการขนส่งสาธารณะที่ต้องจ่ายจากภาษีบริษัทไฟฟ้าและการนำเยอรมนีไปใช้ภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกตามแผนล่าสุดจากสถานการณ์ภาระราคาพลังงานที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้การบรรเทาทุกข์อย่างทันทีและได้สัดส่วนสำหรับพลเมืองและภาคธุรกิจนับเป็นสิ่งจำเป็นต้องทำรัฐบาลเยอรมนีจึงประกาศแผนบรรเทาทุกข์มูลค่า หกจุดห้า หมื่นล้านยูโรหรือประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาทขึ้นโดยแพ็กเกจนี้นับเป็นครั้งที่สามและเป็นแพ็กเกจที่ใหญ่ที่สุดที่ประกาศรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลแห่งเยอรมนีสำหรับแพ็กเกจนี้จะมีเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าสวัสดิการและเงินอุดหนุนด้านการเดินทางกับขนส่งสาธารณะชอได้กล่าวว่าเมื่อนำแพ็กเกจล่าสุดรวมกับสองแพ็กเกจก่อนหน้าก็จะมีมูลค่าถึง เก้าจุดห้า หมื่นล้านยูโรประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านบาทนับเป็นจำนวนที่มากที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้และนอกจากนี้ชอยังกล่าวถึงบริษัทพลังงานที่ได้ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ราคาก๊าซแพงมากเป็นตัวกำหนดราคาไฟฟ้าทำกำไรไปมากมายจนมีกำไรส่วนเกินดังนั้นรัฐบาลจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปจัดการกับตลาดเพื่อให้ผลกำไรนี้ถูกขจัดออกไปด้านนายคริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังกล่าวว่าเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปใช้เป็นเงินทุนสำหรับค่าธรรมเนียมโครงข่ายและจ่ายสำหรับความต้องการขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคและหากราคาไฟฟ้ายังสูงขึ้นอีกแพ็กเกจบรรเทาทุกข์ก็อาจต้องเพิ่มขึ้นตามเช่นกัน